ครับสวัสดีครับตอนนี้แล้วครับที่ซ่อมแอร์ SAIJO DENKI นะครับ ตอนนี้ก็เอาเมนบอร์ดมาดัดแปลงนะครับ เรามาดูกัน เมนบอร์ดเนี่ยนะพอดีตั้งอุณหภูมิไม่ได้นะครับ ทำบ้างไม่ทำบ้าง ต่อต่อบ้างไม่ต่อบ้างครับบางที เลยเอาชุดไอ้นี้ ชุดดัดแปลงตั้ง อุณหภูมิมา ก็คือตัดเฉพาะคอมเพรสเซอร์นะครับจัมเมนไฟตรงนี้นะสิบสองโวลต์จาก ตัวเมนบอร์ดนะครับของ SAIJO รุ่นนี้มันหลายปีแล้วนะ น่าจะสามสิบ
สามสิบ
สามสิบปีได้นะครับ ก็คือยังเปิดติดอยู่แต่ว่าตั้งอุณหภูมิไม่ได้รีโมทก็มีปัญหาด้วย ก็เลยต้อง ดัดแปลงเอานะครับ ชุดนี้ก็ จัมแรงไฟอย่างที่ว่า สิบสองโวลต์เลี้ยงบอร์ดนะครับเมนบอร์ดตรงนี้ นี่มายึดตรงนี้ นะบวกลบจุดนี้นะครับ เข้า อ่าตอนนี้ทำงาน สิบเอ็ดจุดสี่สี่ นะครับ ตัวนี้อุณหภูมินี่อยู่ ตัวนี้เซตค่าก็ตัวนี้นะครับจะมีคำว่าเซตอยู่ กดกดแช่แช่ตรงนี้นะ ตัวนี้จะเป็น N N O N O N N O
ถ่ายไม่เห็นค่ะ
N O อยู่นะครับ ตัวนี้ก็ต่อใส่ไฟนะตัวนี้ไฟตัวนี้ ไฟไปคอมเพรสเซอร์ ออกคอมก็เส้นนี้นะเส้น เส้นนี้ไปคอมเพรสเซอร์ เข้า terminal สีส้มนะเดี๋ยวต้องใส่ timer ตรงนี้อีกเส้นอีกอันหนึ่ง ตัวเซตค่าให้ตั้งตัวนี้ กดแช่นะครับ ให้ตัวเลขกระพริบนะครับแล้วก็กดบวกลบนะจะเอาอุณหภูมิเท่าไหร่ก็ตั้งไป
ถ่ายต่ำไปค่ะ <laughs> มองไม่เห็น
อ๋อ เห็นเนี่ยครับ กระพริบกระพริบแล้วกด นี่ครับ กดอุณหภูมิที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวกดให้กระพริบใหม่กัน ก็ลดจะเอายี่สิบสี่ ยี่สิบห้าองศาอะไรก็ได้หมด นี่ใช่ไหมตั้งยี่สิบห้านะ อ้าวลดละ ต้องบวกสิให้ยี่สิบห้าองศานะครับ อุณหภูมิทั่วไปนะครับ แล้วกดคำว่าเซตนะครับ อ่ะแล้วก็ตัวนี้ test ก็นี่ ตัวนี้จะเป็น thermistor ของเขานะครับก็ใส่ตรงนี้ ตรงช่องลมออกเลย แล้วก็ดูความเย็นนะครับ ก็จะตัดเร็ว ตอนนี้คือใส่ test ตรงนี้นะครับ ใส่จริงใส่ด้านบนนะครับ ตรงค่าเทอร์มิเตอร์ตัวเก่า นี่ใส่แค่ test ดูว่าอุณหภูมิตัด โอเค นี่นะ ตัดที่ยี่สิบสอง นี่นะครับ ตัวนี้จะใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ไว้ด้านบนตามสายเดิมเขา โอเค เดี๋ยวต้องใส่ timer กัน ต้องใส่ตัว timer ตัวนี้นะฮะหน่วงเวลา ตัวนี้จะหน่วงเวลาตั้งได้นะถึงสิบนาทีนะครับ ส่วนมากแอร์บ้านจะใช้สามนาทีนะครับ ก็ตั้งบิดตามตามใจชอบนะสิบ ถ้าสิบมันมากไปนะเอาสามนาทีก็พอละ อันนี้คอมทำงานอีกทีนะครับ รีเลย์ก็จะดังแป๊กนะครับ ลืมเปิดกล้อง ตัวนี้ in in ก็ออกจากรีเลย์เมื่อกี้ครับ on ออกนี่ ตัวนี้ไป magnetic นะกระสายสีส้มออก นี่จำ test board อยู่เดี๋ยวต้องใส่ตัวนี้กัน หน่วงเวลานะกันเวลาไฟตกนะครับ ไฟตกคอมเพรสเซอร์ข้างนอกจะได้ไม่ทำงาน อ่ะโอเคครับ นี่ timer นี่นะ บอร์ดเก่าอยู่นี่ ออกจากนี่นะคอม ออกจากรีเลย์นะครับ เข้านี่ อันนี้เข้า in นะครับ เอาไปคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ แต่เปิดที่แรกจะทำงานก่อนนะครับ ถ้าเปิดเบรกเกอร์เข้าที่แรกนี่จะหน่วง จะไม่หน่วงนะครับ โอเค แรกๆนี่จะทำก่อน แต่ถ้าคอมตัดแล้ว ต่อใหม่ก็ถึงจะนี่ อ่ะตอนนี้ใส่ตัว เทอร์มิเตอร์ไปตรงนี้แล้ว ด้านหลังแล้ว โอเค ประมาณนี้แหละครับ เอาเป็นแนวทางนะ ประมาณนี้แหละ บางอย่างก็ต้องดัดแปลงเอานะครับ เพราะว่าต้องการใช้ตัวชุดเดิมด้วย ก็ ดัดแปลงเขาไอ้ control ตัดอุณหภูมินะครับ เพราะตอนนี้มันตั้งไว้ สิบสอง องศานะ ตอนเปิดแรกๆมันจะไม่ไหว มันจะไม่ตัดครับ ไม่ตัดเลยละ สิบสอง องศานี่หนาวเลย โอเคครับ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ